ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชม ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Smile Channel กับวันสบายๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันพระประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 วันพระประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 มีทั้งหมด 4 วันดังต่อไปนี้ค่ะ 1. วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 12 ปีมะโรง 2. วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 12 ปีมะโรง และวันพระนี้ตรงกับวันลอยกระทงด้วยค่ะ 3. วันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 แรม 8 ค่ำ เดือน 12 ปีมะโรง และวันพระวันสุดท้ายประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 ตรงกับวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 แรม 15 ค่ำ เดือน 12 ปีมะโรง และทั้งหมดนี้คือวันพระประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 คติธรรมวันพระนี้ เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง เป็นคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุ อนุโมทนาสาธุ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ